สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูณรงค์ กล้าหาญก็จะมานำเสนอ คลิปการเรียนการสอน กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของชั้น ประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับให้กับนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับที่เรียน อยู่ที่บ้านนะครับ และได้รับเอกสารออนแอร์ ชุดสุดท้ายในเดือนกันยายนนี้ไปแล้วนะครับ ก็มาเรียนรู้ควบคู่กันไปเลยนะครับ ครับหน่วยการเรียนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง ที่ว่า แผนภูมิรูปภาพนะครับ แล้วก็ ตารางทางเดียวนะครับตรงนี้ครูก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของแผนภูมิแท่งไปให้เข้าใจไปเลยนะครับ แผนภูมิรูปภาพ และแผนภูมิแท่งนะครับ ซึ่ง เราจะได้เรียนรู้ การ แสดงข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลเข้าใจและ อธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับ แผนภูมิรูปภาพ คือแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลจำนวนต่างๆ เป็นรูปภาพให้เห็นชัดเจน ง่ายต่อการเข้าใจ แต่ จะต้องอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อความถูกต้อง นะครับนักเรียนต้องทำความเข้าใจให้ชัดก่อนนะครับว่าแผนภูมิรูปภาพ คือแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลจำนวนต่างๆ เป็นรูปภาพให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งมันก็ง่ายต่อการเข้าใจ แต่ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อความถูกต้อง นะครับ ครับตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ เป็นแผนภูมิรูปภาพ ก่อนอื่น นักเรียนก็จะต้อง ดูที่หัว แผนภูมิว่าเป็นแผนภูมิอะไร นะครับ ในลักษณะนี้ หัวของมันบอกว่าแผนภูมิแสดงจำนวนผลไม้ใน1ตะกร้า นักเรียนต้องเข้าใจว่าในตะกร้านึงเนี่ย เขาแสดงว่ามันมีผลไม้ อยู่อย่างไรบ้าง นี่มันก็จะเห็นเป็นรูปภาพ ก็จะเป็นมะม่วงก็เป็นรูปภาพนี้2ผล มังคุดมีเท่าไหร่5ผล มะพร้าวมี3ผล ส้มโอมีเท่าไหร่4ผล นะครับ นี่คือตัวอย่างแผนภูมิภาพที่ครูนำเสนอมา บอกแล้วนักเรียนจะต้องอ่านรายละเอียด รายละเอียดขั้นแรกคืออ่านที่หัวแผนภูมิว่ามันแผนภูมิได้แสดงอะไร แผนภูมิแสดงจำนวน ผลไม้ในหนึ่งตะกร้า นะครับ แสดงว่าตะกร้าหนึ่งเนี่ยมีผลไม้เนี่ยทั้งหมดนี่กี่ชนิด ชนิดละกี่ผล นะครับ เราต้องอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อทำความเข้าใจ ให้ถูกต้อง ครับจากแผนภูมิ ชนิดและจำนวนผลไม้ในหนึ่งตะกร้า เราก็จะบอกได้ว่า ในหนึ่งตะกร้าเนี้ย มีชนิดผลไม้และจำนวนดังนี้ 1. มะม่วง2ผล 2. มังคุด5ผล 3. มะพร้าว3ผล และ 4 ส้มโอ 4 ผล รวมมีผลไม้4ชนิด จำนวนทั้งหมด14ผล นะครับนี่คือรายละเอียดข้อมูลที่เราจะต้องดูจากแผนภูมิและสามารถ บอกรายละเอียด ได้อย่างชัดเจน นะครับซึ่งจะเป็นผลที่เราจะได้ทราบต่อไปว่าเราจะได้เปรียบเทียบได้ถูกว่าผลไม้ชนิดใดมีมากที่สุดมีน้อยที่สุดมากกว่ากันเท่าไหร่รวมทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับนั้นการอ่านแผนภูมิเราต้อง ดูและอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อเป็นข้อมูล นะครับ อย่างถูกต้อง ต่อไป ครับ อย่างที่เคยแจ้งแล้วว่า เราจะต้องดูรายละเอียดให้ชัดเจน นะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างที่ให้มานะครับถ้าเขามี ข้อมูลบอกว่า1ภาพ แทนจำนวน10จำนวน นะครับ1ภาพแทนจำนวน10จำนวน อย่างถ้าตัวอย่างที่ให้ครูนำมาเสนอเป็นตัวอย่างนั้นก็แสดงว่า1ภาพเท่ากับ10จำนวน นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่า ถ้าเป็น ตารางของผลไม้1ผล ในแผนภูมิก็จะเท่ากับ จำนวน10ผล นะครับ ก็จะได้เป็น ตะกร้านี้มีผลไม้จำนวนดังนี้ ก็คือมะม่วงจะมี20ผล มังคุด50ผล มะพร้าว30ผล ส้มโอ40ผล รวมมีผลไม้4ชนิดจำนวนทั้งหมด140ผลเห็นไหม นั้นถ้าเราดูแค่ภาพอย่างเดียว เห็นมะม่วง1ผล มังคุด5ผลมะพร้าว3ผลส้มโอ4ผลแต่เราไม่ได้อ่านรายละเอียดว่า แทนจำนวนภาพหนึ่งแทนจำนวน10จำนวน นะครับนั้นมะม่วงเนี่ยมันมีอยู่2ภาพ มันจึงแสดงถึง20ผล นะครับเพราะภาพหนึ่งแทน10ผล นะครับเขาไม่สามารถที่จะใส่ภาพไปถึงเยอะๆเยอะๆนะครับ20ผลมันก็จะล้นตาราง ล้นแผนภูมินะครับอย่างมังคุดเนี่ยถ้าใส่ไป50ผลนี่ตารางแผนภูมิใส่ไม่พอแน่นอนเขาจึงแทนว่า ภาพ1ภาพ แทนจำนวน10จำนวนนะครับนั้นเราก็ต้องมาแทนค่าให้ถูกต้อง เพื่อรายละเอียดให้ชัดเจน และ ถูกต้อง ในการ บ่งบอกของแผนภูมินั้นๆด้วย คราวนี้ก็มาเรียนรู้ เรื่องแผนภูมิแท่งกันบ้างนะครับ แผนภูมิแท่งคือแผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลจำนวนต่างๆเป็นแท่งคล้ายกราฟ ครับมีทั้งแนวตั้งและแนวนอน เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนจะต้องอ่าน รายละเอียดให้ชัดเจนเพื่อความถูกต้อง นะครับ เป็นแท่งนะครับก็จะเป็นแท่ง สี่เหลี่ยม ยาวสั้นสูงต่ำ ไม่เท่ากันเพื่อนำเสนอข้อมูล ต่างๆให้ ทราบนะครับและเราจะต้องจดจำได้อย่างถูกต้อง ครับนี่คือตัวอย่าง แผนภูมิแท่งนะครับซึ่งครูได้ นำมา เสนอ เป็นตัวอย่างเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับนี่คือรูปภาพ นะครับแผนภูมิรูปภาพเรียกแผนภูมิแท่งนะครับก็จะเห็นเป็นแท่ง นะครับ เช่นเดียวกัน เราก็จะต้องดูรายละเอียด ที่หัวแผนภูมิว่าเขาแผนภูมินี้แสดงอะไรอันนี้คือแผนภูมิแสดงการเลือกซื้อขนมนะของนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นแท่งลักษณะนี้ ครับก็จะดู นะครับเห็นไหมว่าแท่งมันก็จะคล้ายกราฟ ก็จะดูข้อมูล มีแนวตั้งเป็นจำนวนนักเรียนแนวนอนเส้นแนวนอนนี้ก็เป็นตรงมุมก็จะบอกว่าชนิดของขนม นะ ก็จะต้องดู ว่า ชนิดของขนมมีกี่ชนิด แต่ละชนิดเนี่ยจำนวนยังไงบ้างนะครับจำนวนนักเรียนที่เข้าไป นะครับ ไปเลือกซื้อขนม นะครับนี่คือ การ อ่านรายละเอียดของแผนภูมิแท่งนะครับ ซึ่งเมื่อ ดูแล้วเราก็สามารถบอกได้ว่า นะครับการเลือกซื้อขนมของนักเรียนเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ซึ่งจะแยกประเภทและจำนวนได้ดังนี้ ขนม ปาปริก้า 4 คน ช็อกโกแลต 7 คน ขนมโปเต้ 5 คน และขนมปีโป้ 6 คน นะ รวมมีนักเรียนที่เข้าไปเลือกซื้อขนมเนี่ยจำนวนทั้งหมด 22 คน เราก็สามารถที่จะบอก รายละเอียดต่างๆจากการ ดูแผนภูมิ ที่นำเสนอได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง ครับคราวนี้ เรามาดูใบงานที่คุณครู ได้ ให้ไปใน On Hand ชุดสุดท้ายเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็ เป็น แผนภูมิ แล้วก็แผนภูมิแท่ง นะครับ อย่าง ข้อแรกนะครับก็จะเป็นแผนภูมิรูปภาพ เช่นเดียวกันนักเรียนจะต้องดูหัวแผนภูมิว่านำเสนอเรื่องอะไร เพื่อเราจะได้ไป ทำ แบบ ฝึกได้อย่างถูกต้องนะครับ ดูนะนี้ว่าเป็นรูปภาพของสัตว์ชนิดต่างในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง นักเรียนดูนะครับมีกี่ชนิดชนิดละกี่ตัวนะครับ เพื่อไปตอบ คำถาม นะครับ ได้อย่างถูกต้องนะครับคำถามก็จะมี สวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยก็ ย้อนไปดูรูปภาพว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวทำไงครับ มาดูสวนสัตว์ทั้งหมดทั้งนั้นเอามาทำอะไรเอามารวมกันใช้วิธีอะไร นะครับข้อ2สัตว์ที่ใดมีจำนวนมากที่สุดและเป็นจำนวนเท่าใด ต้องดูด้วยว่าเป็นจำนวนเท่าใดสัตว์ชนิดใดมากที่สุดนะครับดูจากรูปภาพก็จะชัดเจนนะครับ3สวนสัตว์แห่งนี้มีจำนวนกวางมากกว่าจำนวนสิงโตกี่ตัว นะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบกันเนี่ยอันไหนมากกว่าท่านอะไรเอามาทำอะไรกันเนี่ยใช้วิธีที่เรียนมา หาคำตอบได้ก็อยาก ทำได้ถูกต้องนะครับ ก็จะ ค่อยๆทำไปนะครับ สงสัยก็เปิดดู นะครับ ข้อหนึ่งก็จะมาดูแผนภูมิดูที่แผนภูมินี้แสดงจักรยานที่ขายใน1สัปดาห์ อันนี้ก็จะเป็นวันมี วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย7วันนี้ วันหนึ่งขายได้ กี่คันกี่คันนะครับ เพื่อไปตอบคำถาม วันศุกร์ขายรถจักรยานได้กี่คันก็ เรียนไปดูที่แผนภูมิวันศุกร์ซิได้กี่คันนับแล้วก็มาตอบครับเติมตอบลงไป วันใดมียอดขายจักรยานมากที่สุดไปดูที่แผนภูมินะครับ แล้วนะครับอย่างข้อ 5 ใน 1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์มีกี่วันนะครับก็คือทั้งหมด 7 วันเนี่ยขายรถจักรยานยนต์ได้ทั้งขายรถจักรยานได้ทั้งหมดกี่คัน นักเรียนทั้งหมดนักเรียนก็เอามาทำอะไรกันครับ เก่งมากนะครับเอามารวมกันทำงานวิธีอะไรก็เอามาตอบ นะครับ ก็ครูก็คิดว่า นักเรียนคงจะทำกันได้นะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ครับครูณรงค์กล้าหาญก็ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเราต้อง มาพบกันใน คลิปการสอนต่อไปนะครับ นี่ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับนักเรียน